พระองค์เคยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ยล้วก็รวยมากก็เรียกคนมาแจกถาดเงินถาดทอง84,000ถาดนะทอง84,000เงิน84,000ช้างมาเยอะแยะไปหมดเลยอาหารการกินมากมายพรองค์นึกว่าคราวนั้นได้มาหาทานชั้นเลิศแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ บอกว่าทานที่ให้ทั้งหมดนะกับคนเป็นหมืน่มนๆนมากมายไม่มีทักคิเนียบุคคลมาเป็นผู้รับทานสู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ให้กับโสดาบันร้อยองก็สู้ให้กับสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ก็ไล่ไปอย่างละร้อยจนถึงอหรหันต์แล้วก็ไล่ไปถึงทานที่ให้กับที่มี คูเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้ก็ทานในครั้งนั้นไม่มีใครเป็นทักกินยะบุคคลไม่มีใครนะไกลไม่ชาระทักขินาให้หมดจดดูก่ข้าบดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่เวลามะพราหมให้แล้วให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบันรูปเดียวนะ มีมากกว่าการที่เวลามะาพราหมณ์ให้กับคนเป็นหมื่นๆนั่นเองนะทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยร้ทานบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ผู้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวนะนั้นหนึร้อยก็มากกว่าผู้เดียวนะภายใต้ผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิร้อยท,ท่านบริโภคให้กับสกทาคามีรูปเดียวมากกว่าให้โสรบันร้อยรูปทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ สกทาคามีร้อยท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภคกัสกทาคามีร้อยได้มากกว่าให้กับสกัาคามีรูปเดียวนะภายใต้คุณธรรมที่เท่ากันจํานวนมากก็ได้มากกว่าก็ไล่ไปถึงอรหันตนะ์ลองเลื่อนไปถึงอรหันต์นี่อนาคามีร้อยท่านบริโภคนอะนะ ต้องเลื่อนก่อนนั้นสิอ่ามีผลมากกว่าบุคคลให้อลาหันร้อยรูปบริโภคนะทีนี้ก็ขยับมานะทานที่ให้กับพระหลานร,รูปเดียวเดี๋ยวนะขึ้นขึ้นไปอีกเมื่อกี้เป็นอนาคามีอันร้อยท่านอลาหันะหผู้เดียวบริโภคนะกับบุคคลเนี่ยถวายให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภค ทานที่ให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรหันทร้อยรูปบริโภคให้อรหันทร้อยรูปบริโภคก็ให้พระปัจเจกพระปัจเจกได้มากกว่าอ่าต่อไปทานที่บุคคลน่ะถวายพระปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายพระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวบริโภคนะอ่าต่อไป ทานที่บุคคลถวายอรหันตสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ปัจเจกผู้เจ้าร้อยรูปบริโภคให้ผู้เจ้ารูปเดียวมากกว่าให้พระปัจเจกร้อยรูปบริโภคนี่ระดับผู้เจ้าต่อผู้เจ้าแต่พระพุทธเจ้าประเภทสัมมาสัมพุทธเนี่ยจะประกาศคําสอนแต่ผู้เจ้าประเภทพระปัจเจกเนี่ยไม่ได้ประกาศคําสอน ทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรันตะสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภคถ้าถวายให้กับสงฆ์ที่มีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขได้มากกว่าทานที่ให้กับผู้เจ้ารูปเดียวนะการที่บุคคลสร้างวิหารทานสร้างวิหาร ถวายสง์ผู้มาจากจตุรทิศทั้งสี่ทิศเนี่ยมีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกษุส,สงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภคให้ให้ทานกับสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขเพื่อบริโภคเนี่ยการสร้างวิหารทานให้กับสงฆ์ในทิศทั้งสี่มีมากกว่า <laughs> นี่ลำดับอย่างนี้ผู้เจ้าตรัสไว้อย่างนี้ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะ,ะนะมีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างถวายสง์อันมาจากจตุรทิศแต่ที่มากกว่าการให้ทานด้วยวิหารทานจากในเพื่อให้สง์ในทิศท,ทั้งสี่มาเนี่ยคือการที่เรามีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะ,ะนะได้มากกว่าอีก ตัวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นศาณะนี่ไม่ใช่ง่ายนะฟังเหมือนง่ายแต่ต้องวางอย่างอื่นนะต้องวางอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นไม่มีอย่างอื่นนะจะมีผลมากกว่าการที่สร้างวิหารแปลกนะสร้างวิหารนี้อันนี้สง่าเหมือนกันนะขนาดให้กับสงฆ์ที่มีพระเุทธเป็นประมุขย่าง อย่างใดน้อยกว่าการสร้างวิหารนะการที่บุคคลมีจิตเริ่อมใสสมาทานศีขาบทคืองดเว้นจากปานาติบาตอธินนาทานนะไปจนถึงดื่มสุลาเมลยัยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเริ่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสารณะรักษาสินท่าได้อันนิสง์มากกว่าการเข้าถึงสารณะอีกเพราะเมื่อเข้าถึงสารณะแล้วเนี่ย ศรัทธาแล้วนําไปปฏิบัตินําคําสอนปฏิบัติย่อมได้นิสง์มากกว่าแค่การเริ่มใส่การที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูตรดมของหอมเราดมดอกไม้นี่สูตรดมของหอมหนึ่งสูตรเนี่ยนะมีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเริ่มใส่ สมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปานาธิบาลรักษาสินห้าเนี่ยสู้เจริญเมตตาแม้ชั่วสุดดมของหอมไม่ได้มีนิสงมากกว่าดูก่อนข้าบดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภคมีผลมากกว่ามหาทานที่เวลามะพรามให้แล้ว ก็ไล่ลำดับไปอย่างนี้เวลามาาพามเรียกคนมาเป็นหมื่นเลยนะแจกทาดเงินทาดทองข้าวปลาอาหารสารพัดเลยนะ <c oughs> ก็สู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้แล้วไล่ลำดับมาเป็นเป็นอย่างนี้นะ <c oughs> ก็จะมีอีกอย่างอีกพระสูตรหนึ่งจะมีเปรียบเทียบไว้สั้นๆว่าให้กับสัตว์เดรัจฉาน อัที่สุดคือให้กับสัตว์เดรัชานสูงขึ้นมาก็ให้กับบุคคลผู้ทุศิลปเพราะเราไม่รู้ใครมีศิลไม่มีศิลบางทีไม่ได้ไม่ได้คัดกรองก่อนก็ให้ไปเรื่อยนะไปเจอให้กับคนทุศิลปน,นะก็ดีกว่าให้กับเดรัชานแต่ให้กับคนมีศินดีขึ้นไปอีกให้กับผู้บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกาม เป็นแสนโกรเท่าขยบมาอีกคือให้กับอริบุคคลนะไม่มีประมาณอันิสงส์ไม่มีประมาณโสดาบันนะที่เหลือเนี่ยผู้เจ้าบอกไม่ต้องพูดถึงนับไม่ถ้วนเลยนะนะนะเป็นอย่างนี้ก็พระศัสดาจ,จึงให้พิจารณาก่อนแล้วจึงจึงให้ทานพระองค์ตัดว่าให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ ลุกลับทาอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควรน่านใจนะและการรักษาศีลกับการไม่ละเมิดศีลนี่ต่างกันหรือเหมือนกันยังไงไมครับมันก็ก็เหมือนกันน่ะคือเจตนาที่จะรักษาข้อประพฤติกายวาจาไม่ให้ผิดไปจากที่พระศาสดาได้บัญญัติ คือศีลของพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็มีไงเช่นศีลศินหมายถึงข้อประพฤติกายและวาจาข้อประพฤติกายและวาจาตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเช่นเขาก็บอกว่าเขาต้องเดินลงสู่น้ําในเวลาเช้ากลางวันและเย็นวันละสามรอบเพราะน้ําจะชําระบาปเขาได้เขาต้องก่อกองไฟนะ เอาน้ำนมมาลาดพื้นดินปูด้วยหญ้ากุสะสีเขียวก่อกองไฟขึ้นแล้วก็ก้มกราบกองไฟเขาบอกว่านี้คือพิธีปลงบาปนี่ก็แบบหนึ่งนี่ก็เป็นศิลเป็นวัตรละของเขานะบางคนก็ขอไปไหว้ดวงจันทร์บางคนก็ขอไปหอไปหว้ดวงอาทิตย์นะจะมีหลากหลายมากมแต่ศิลของสัมมาสัมพุทธะ บอกว่าต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมามสมณาภาพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ฟังของพู้เจ้าเหมือนกันไหนสินของสมณะโคโดมเป็นยังไงอ่ะไหนข้อประพฤติกายกับวาจาเป็นยังไงพู้เจ้าก็บอกสินห้าเนี่ยต่างคนต่างบัญญัติของตัวเองแต่ก่อนเนี่ยประกาศตนเป็นศาสดาทั้งนั้นนะ่ะของใครรู้จริงไงม,มันปัญหาว่าใครรู้จริงใครทําแล้วได้ผลจริง ครูเ,เจ้าจึงบอก,กพวกพราหมณ์ทั้งหลายบอกว่าอย่ามัวเผาไฟในภายนอกอยู่เลยให้มาเผากิเลสในภายในใจดีกว่านะบอกว่าการกระทําตรงนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นะเป็นอย่างนี้เล่นบอกว่าการรักษาศีลเนี่ยครับต้องสมาทานศีลด้วยคือการไมล่ละเมิดศีลนี่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ทําผิดไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาศีลหรือเป็นการรักษาศีลไหมครับ สินต้องมีเจตนาเหมือนคล้ายๆปริญาณตนนะต้องมีเจตนาใช่พระองค์จัดว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมไม่มีเจตนาก็ไม่มีกรรมคือการกระทําเกิดขึ้นนั้นสมาทานของโยมคืออะไรอะไรคือเรียกว่าสมาทานใช่ไหมต้องไปหาพระเหรอหรือต้องไปนั่งต่อหน้าหิ้งพระหรืออะไรหรือเปล่าสมาทานสมาทานของพู้เจ้าคือการตั้งเจตนา เมื่อคนคนนั้นทราบแล้วว่าศีลที่ศาสดาบัญญัติสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัตินั้นคืออะไรเขาก็แค่ตั้งเจตนารักษาก็สำเร็จประโยชน์แล้วเดี๋ยวแล้วพระอาจารย์บอกว่าในพระไตรปิฎกไม่มีคำว่ากรวดน้ำและอสอนว่าพระเจ้าพิมพิสารที่ว่านิมนต์ทธเจ้าไปฉันพระทหารน,นะครับแล้วพระตกกลางคืนมีเสียงร้องแล้วก็วันรุ่งขึ้นไปทูลถามพระพุทธเจ้า บอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้ตรวจน้ํำพระย่ายที่เกิดเป็นเปรตให้ถวายใหม่ครั้งอันนี้จะเป็นนี่แหละเห็นไหมจําจแม่นเลยพวกสาวกภาสิตเนี่ยคําแต่งใหม่มันเป็นคําแต่งใหม่อยู่นะเพราะฉะนั้นคําแต่งใหม่เนี่ยมันแพร่หลายจนแบบว่าเราจําจนเหมือนเป็นคําผู้เจ้าไปแล้วนะเพราะนั้นเวลาเราตรวจเราจึงต้องไปตรวจกับหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลกเก่าที่สุดเลย เพราะอะไรเพราะเป็นภาษาไทยครั้งแรกอักษรสยามครั้งแรกคือในสมัยรชัชกาลที่5นะในนี้เราก็ตรวจซึ่งหลักฐานในเนี้ยมันก็มีทั้งคำแต่งใหม่แล้วก็คำพระพุทธเจ้าภายใต้คำพระเจ้าเนี่ยเราต้องการข้อมูลที่เก่าที่สุดเพราะพระในยุคลอห้าก็ copy ปีมาจากลอหนึ่งพระในยุคลอหนึ่งก็ copy ปี้มาจากประเทศลาวลามันลาวลามันก็ปี้มาจากพระเจ้าโศกก๊อปกันมาทั้งนั้น ดังนั้นหลักฐานในสมัยรอห้าก็คือหลักฐานในสมัยพระเจ้าโศกนั่นเองนะ,อ,ะอย่างนี้นั้นเมื่อหาแล้วไม่เจอก็แสดงว่ามันไปแต่งที่อื่นตำราไหนไม่รู้ไปแต่งกันเพราะการแต่งเดี๋ยวนี้มันแต่งเยอะแยะแล้วแต่งแต่งอะไรไม่ว่านะไปแต่งเหมือนโกหกพระพุทธเจ้าก็คือแต่งเป็นตัวละครพระเจ้าอ่ะ ผู้เจ้าทรงอนุญาตอย่างนั้นทั้งที่ผู้เจ้าไม่เคยไม่เคยทรงอนุญาตเหมือนอย่างนี้นะเพราะฉะน,นั้นตรงนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่ผู้เจ้าบัญญัติเลยว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเป็นอันตรายต่อต่อผู้ที่กระทำนะนั้นอย่างเข้าไปแต่งว่าอย่างถ้าโยมไปดูในพระไตรปิฎกของฉบับมหามงกุฎ พระบามาหามงกุฎคือตัวนี้มี91เล่มยมลองไปเปิดดูเขาจะไปแต่งว่าพระอานนท์อาบาตผู้เจ้าไปทําน้ำมนต์ปะพรมไปทั่วพระนครราชคลิกแต่อีก13พระสูตรที่เป็นพุทธวจนะบอกว่าตถาคตไม่ทําน้ำมนต์ไม่ลดน้ำมนต์ไม่พรมน้ำมนต์และสั่งพิขุห้ามลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์สองพระสูตรมันขัดกันแล้วนี แสดงผู้เจ้าไม่เก่งจริงเหรอคาขัดแย้งกันทั้งที่อีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกคําตถาคตไม่มีการขัดแย้งกันถูกต้องไหมถ้าเราเชื่อว่าผู้เจ้าเก่งจริงคาพูดต้องไม่ขัดแย้งกันเราก็ไปตรวจดูว่าอันไหนเป็นคําแต่งใหม่ปรากฏว่าพระสูตรที่บอกว่าเอาพระอน,นุนเอาบาศผู้เจ้าไปทําน้ำมนต์เนี่ยถูกแต่งใหม่มีแต่ถูกแต่งใหม่ในต้นเรื่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยเขาประกาศเองว่าเขาแต่ง แต่ไม่บอกชื่อเขาเขียนคลุมคุมว่าพระโบราอาจารย์ลดจนาไว้ว่าไม่ใช่พทธศาสนาะการลดจนาอย่างนี้มันเป็นการปลอมปนพระศรธรรมเป็นการโกหกต่อพระศาสดาซึ่งพระองค์เรียกว่าเป็นการกล่าวตู่ตถาคตด,ด้วยท้ททอยคําที่ไม่จริงนะจริงจริงแล้วพวกปิพาชกทั้งหลายแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากกล่าวตู่พระศาสดามีอะไรเขาจะไปถามผู้เจ้าผู้เจ้าเคยพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เหมือนกับเข้าไปถามพระศาสดาว่าได้ยินว่าพระศาสดาเนี่ยสอนให้ให้ทานแก่สาวกตนเองเท่านั้นไม่ให้ให้ทานกับผู้อื่นข้าพระเจ้าไม่อยากจะกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคําที่ไม่จริงอยากจะถามต่อหน้าพระศาสดาเนี่ยว่าพระองค์สมณะโคโดมเนี่ยพูดอย่างนั้นหรือเปล่าพระเจ้าบอกไม่จริงท่านไม่เคยพูดและพระองค์ก็ตัดว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ยผู้นั้นชื่อว่าไม่ช่มิร เป็นการทำอันตรายต่อลาบของปฏิคาหกและตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วยขุดตนเองคือทำให้ตนเองเนี่ยจมลงไปพระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกเนี่ยได้หวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญฉะนั้นเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกันพระ,อ,ะองค์ก็อธิบายที่แท้จริงเนี่ยพระองค์พูดอย่างไรก็บัญญัติไปอย่างนี้ดังนั้นแม้แต่ สมณพราหมณ์เราอื่นเขาก็ยังไม่อยากโกหกต่อศาสดาของเราเลยแต่นะวันนี้ลูกศิษย์ของพระศาสดาเราโกหกต่อพระพุทธเจ้าอะไรที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติก็ไปแต่งว่าพระองค์บัญญัติเห็นนะอ่าซึ่งการกระทําแบบนี้เนี่ยพระองค์ตัดไว้แล้วว่าพิกุลไดทําแบบนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทํามหาชนให้หมดสุข เขาทำความพินาศแก่มหาชนและตัวเขาเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมากและตัวเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไปพระสัทธรรมของตถาคตกำลังถูกบิดเบือนบิดเบือนออกไปปลอมแปลงไปพระอน,นุนถามพระศาสดาว,ว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบพระศาสดาบอกว่าเขาจะไป เขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับดังนั้นคนที่ปลอมแปลงพระสัทธรรมคําสอนโกหกต่อพู้เจ้าเนี่ยจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับนี่ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ดังนั้นอะไรที่ที่มันไม่ตรงไม่จริงต่อพระศาสดาเนี่ยเราจะไม่ทำดังนั้นเวลาเราไปที่ไหนเราจะประกาศแต่คําของตถาคตว่าอะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกพระองค์บัญญัติอะไรที่พระองค์พาสิทธ์เราก็บกพรงคาษิท อะไรที่พระองค์เคยประพฤติมาเราก็บอกพระองค์เคยประพฤติมาซึ่งพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าใครทําอย่างนี้เนี่ยชื่อว่าเขาเป็นผู้ทํามหาชนให้มีความสุขทําความเจริญแก่มหาชนตัวเขาเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากและเขาเป็นผู้ทําพระสธรรมให้ตั้งมัน่นนะพระอานนท์ก็ถามพระเจ้าอีกว่าอะไรคือสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบ พุจจาบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ลตลอดหนึ่งกับและที่สำคัญคือจะไม่พลาดทำอันกเกษมจากโยคะ,ะ,ะคือสามารถได้วิมุตได้เป็นอย่างนี้